สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวหุ่นยนต์ทำความสะอาด clean robot อันนี้เราซื้อมาราคา ห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท หรือ สิบหก ยูโรนะคะ เครื่องนี้เราสั่งมาจากแอปพลิเคชัน joom นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่สั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีนมันส่งทั่วโลกเลย คล้ายๆกับ AliExpress Amazon
เขาโฆษณาว่าเครื่องนี้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องไม่มีเวลาทำความสะอาด สามารถทำความสะอาดในส่วนที่เข้าถึงยาก เช่น ใต้โซฟา ใต้เตียง มุมต่างๆ และช่วยคลีนขนสัตว์ที่พื้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใช้ดีไม่ดียังไงค่ะ เรามาดูreaction ของแมวที่บ้านนะคะเจ้าพวกเหมียวเหมียวเห็นเครื่องนี้แล้วมันจะเป็นยังไง
วิธีใช้นะคะ เปิดใช้งานตรงนี้ มันจะเป็นปุ่มนะคะ ปิดตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือที่ชาร์จไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าแบตหมดเวลาเราชาร์จเนี่ย ไฟตรงนี้มันจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเราชาร์จตรงไฟตรงนี้มันดับลง ก็แปลว่าแบตเต็มแล้วนะคะ ชาร์จ สี่สิบ นาที ใช้งานได้ สี่สิบ นาที
นี่เป็นล้อนะคะ
กลัวไหมเราอะพิสูจน์หลักฐาน กินไม่ได้ ไปดีกว่า <laughs> โอ้ชนแล้ว อ่ะ มันถอยกลับมาเองได้นะคะ มาดูซิ ชน เอาถอยกลับมา ตอนนี้นะคะ กำลังตื่นเต้นนะคะ อ่ะไปไงต่อ ไปไม่ได้ละ ตัวนู้นเริ่มสงสัย ติดขอบประตูค่ะ เอามันมาวางไว้ตรงกลางติดอีกแล้ว อ่ะไปไปได้ อ่ะไปได้เอง ไปค่ะ พี่สีนะคะ เริ่มสงสัยนะคะ มาช่วยพี่เขาหน่อย พี่ขึ้นเนินไม่ได้นะคะ อ่ะ มานี่ ไป เดี๋ยวเราจะลองเอาเศษกระดาษทิชชู่นะคะ ดูซิมันจะกินไหม ลองดูเศษกระดาษตรงนี้นะคะ อุ๊ย เศษกระดาษหายไปแล้ว อันนี้ขนแมวนะคะ มากินขนแมวสิ นี่ หายไหม ขนแมวหายไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แมวของดิฉันได้ทำการ ขนของหนีขึ้นที่สูงแล้วค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกเป็นยังไงคะ กลัวไหมคะ Baby, give me your money. Give me your money. <laughs> Give me your money. <laughs>
Allo police?
เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นพี่ ทำไมพี่ไม่เดิน ทำไมพี่เขย่าอย่างนั้น พี่เป็นอะไรดูสิ ขนแมวติดล้อใช่ไหม
ยังไงล่ะทีนี้ นี่นะคะ ขนแมวแล้วก็ผมคนติด เต็มล้อเลยค่ะทำให้หมุนได้ไม่ดีนะคะ เครื่องนี้นะคะไม่เหมาะสำหรับเจ้าของบ้านที่ไว้ผมยาว หรือว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ เหมาะสำหรับคนหัวโล้นที่เลี้ยงปลาเลี้ยงงูมากกว่านะคะ มาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะคะ อื้อหือ ขนแมวอื้อซ่าเลย เดี๋ยวเราแกะออกมานะคะ วิธีการแกะนะคะ ให้เราปลดล็อกอันนี้ก่อนเนาะ ปลดล็อกอันนี้ แล้วก็สไลด์ออก อย่างนี้นะคะ มันจะมีลูกศรบอกเนี่ยค่ะ ว่ายังไงคุณ ตื่นเต้น มาดูด้วยเกิดอะไรขึ้น เนี่ยมีแต่ขนคุณทั้งนั้นอะ ที่เก็บมันก็เล็กนิดเดียวเองนะคะ นี่นะคะ ขนแมวมันไปอุดอยู่ตรงเนี้ย ทำให้แบบไม่สามารถรับอะไรได้อีก แล้วก็มีเศษผงนะคะ แล้วก็ตะกี้กระดาษทิชชู่ที่เราลอง นะคะ วิธีใส่กลับนะคะ เอาที่มันเป็นลูกศรตรงเนี้ย ไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็เสียบมันเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ เหมือนไอ้นี่เลยอะ ปืนอัดลมเด็กเล่น